โอ้ เหนื่อยทุกคน เมื่อกี้เจอแจ็คพอตครับทุกคน <laughs> อยากบอกเลยครับทุกคน เจอตำรวจครับ ผมวิ่งมาตรงนู้นครับ แล้วตำรวจก็วิ่งตามผมมาเนาะ เขาถามผมว่าเป็นคนที่ไหน ผมก็เลยบอกว่าเป็นคนไทยครับ แทกุกสลัม ผมบอกว่าเป็นคนไทยครับ แทกุกสลัม ผมบอกเขา เขาเลยถามผมว่าทำงานอยู่ที่ไหน ผมก็เลยบอกเขาว่าทำงานอยู่เขตชูชินโลนี่แหละครับ ทำงานอยู่แคมป์งานก่อสร้าง ผมบอก บริษัทซัมโฮแกบัง เขาเลยถามขอดูเอกสารครับทุกคน ผมไม่ได้เอามา แต่ว่าผมก็ถ่ายไว้ในโทรศัพท์อยู่ครับ เขาถามขอดูพาสปอร์ตครับ กับไอ้ใบกาม่าครับ หรือว่าบัตรประชาชนแรงงานต่างด้าวเนาะ ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ให้เขาดู เอารูปถ่ายให้เขาดูครับ เขาถามว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหน ซามูชิน ผมเลยบอกว่านี่ KCC นี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี้ ผมบอก โอ้ เขาก็เลยบอกผมว่า โอ้ 알아 알아 알아요 เขาบอกเขารู้ ถ้าทำงานอยู่ซัมโฮครับ เขาถามว่าทำงานกี่ปีแล้ว ผมเลยบอกว่าผมมาทำงานอยู่นี่ 3 ปีแล้ว เขาถามผมว่ามาวิ่งออกกำลังกายประจำไหม ผมก็เลยบอกว่าผมมาวิ่งประจำครับ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้วิ่งเลยไปถึงหมู่บ้านครับ เขาแบบว่าน่าจะเจอคนแปลกหน้านะทุกคนนะ ชาวบ้านเขาน่าจะเจอคนแปลกหน้า เขาน่าจะแจ้งตำรวจครับ <laughs> หรือว่าตำรวจเขาขับผ่านมาเองก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตอนผมวิ่งมา ผมก็ได้ยินเสียงเขาเรียกนะ ได้ยินเสียงตะโกน แต่ผมก็ไม่สนใจนะ ผมเอานี่อุดหูเนาะ ผมก็ไม่ได้ยินเนาะ ผมก็วิ่งมาเรื่อยๆเนาะ เขาบีบแตรปี๊บปี๊บ ผมก็นึกว่าไอ้เขาบีบแตรใส่ไอ้โตโน่เนาะ ไอ้โตโน่มากับผม นี่ ผมนึกว่าเขาบีบแตรไล่หมาเนาะ ผมก็เลยไม่สนใจ ผมก็วิ่งมาเรื่อยๆเนาะ เขาขับตามผมมาตั้งไกลนะ พอเขาขับมาถึงผม เขาก็บอกผมหยุดเนาะ ก็เลยได้คุยกันครับทุกคน เขาก็เลยถามว่าจะวิ่งไปที่ไหน ผมก็บอกผมจะวิ่งกลับแล้ว วิ่งมาไกลแล้ว วิ่งไปถึงตีนดอยนู่น วิ่งไปไกลแล้ว เหนื่อยแล้ว ผมบอก เขาเลยบอกว่าจะไปด้วยไหม ผมบอกไม่เป็นไรครับ ผมบอกจะวิ่งกลับเองครับ วิ่งออกกำลังกาย ผมบอก <laughs> แจ็คพอตครับ ถ้าพูดกับเขาไม่ได้นี่จะฮามากเลยนะทุกคนนะ ถ้าแบบว่างึกๆงักๆ แบบว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่ เขาน่าจะลากผมไปโรงพักแล้ว แต่ดีที่คุยกับเขาได้นิดหน่อยครับ พอรู้เรื่องครับ <laughs> อย่างฮาเลยทุกคน ไม่เคยเจอหรอกครับ แบบนี้ครับ เพิ่งเจอครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพาสปอร์ตใบกาม่าติดตัวด้วยครับ ฝากบอกทุกคน